สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน Atongshopp และน้องหลิว
ครับ
นี่เรากำลังจะเปิดกล่องสุ่ม Upset Duck เป็ดท้อแท้เป็ดเมียด่านะครับ อันนี้เป็นซีรีส์2นะทุกคน ส่วนด้านหลังนะทุกคนดู line product เขาสิทุกคน นี่มี 1 2 3 4 5 6 และตัว secret เนี่ยเป็นเป็ดแบบเป็ดนักบิน เป็ดใส่หมวกนักบินนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะดูกัน
พี่อยากได้ตัวไหน
ผมอยากได้ตัวนี้
ไหนตัวไหน
อ่า
น้องหลิวอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวนี้ไม่ก็ทายากิ
ไม่ได้หรอกเอาพูดตรง
อ่ะ
แล้วพี่อิ๋วจะได้
ถ้าอยู่เปิดมันจะออกสองตัวนี้สักตัวหนึ่งอ่ะ
สีชมพูเหรอแต่ถ้าเกิดได้ตัวนี้แสดงว่า
เออเพราะสีชมพู
Pink Hand กูมา
เออโอเค
โอเคมา
อ่ะป่ะ
ไม่ดูการ์ดนะน้องหลิวชอบดูการ์ดอ่ะเฮ้ย
เอ้า
เออมันเฉลยแล้วเหรอพี่
ไทยากิเหรอ
ทายากิ
ใช่ป่ะ
ใช่ป่ะ
อุ้ย
นี่
ว้ายน่ารักทุกคน
เอ้ยหนูสมหวังแล้วรอบนี้
เฮ้ยจริง อ๋อมีแมวนี่มีแมวมาให้ด้วยนี่มีแมวมาให้
รอบนี้นนสมหวังนะพี่อิ๋ว
อ้าว <laughs> โอ้
รีบเคลมเลยรีบเคลมเลย
รีบเลย
ยรีบเคมเลย
ถ้าแบบไม่ได้นะ
อ๋ออยากได
ยากิฟเฮ้ยมันหันหัวได้ว่ะไม่รู้รุ่นเก่าเป็นได้เปล่านะ
้
ครืด
เออว่ะไม่เคยหัน
เออ
เนี่ย มันดูหันหัวได้ว่ะ
เออว่ะ
รุ่นใหม่อ่ะมันเหมือนเอาเทคโนโลยีลาบูบูมาอัปเกรด
พี่อิ๋วลองเอาแขนสองอันเนี่ยมาไขว้กันตรงหน้าอกได้ไหมคือหมายถึงว่าดึงเขา
เออว่ะ
ประมาณนี้มันได้แค่ประมาณนี้พี่โอ๊ต
มา ดึงเข้ามาชนที่หน้าอกได้ป่ะ
เนี่ยมันได้ประมาณนี้ คือลวดมันไอ้นี่ไม่ถึงครับ
อันนี้ไม่มีเป็นแม่เหล็กด้วยนะ
ใช่
แล้วก็ระวางได้ป่ะ
อ่ะแล้วก็ลองอุ้มดูเนี่ยได้ประมาณนี้
งั้นก็แสดงว่าก็ต้องหาเทปมาแปะ
ไม่ถึงแล้วต้องหาเทปมาแปะ
หาเทปมาแปะเอาให้มันจำลองเอานะฮะเพราะว่า
แต่ว่าถ้าเกิดมันไอ้เนี่ยแล้วมันก็อาจจะบังหน้านี่แล้วนี่ก็คือความน่ารักของน้องเป็ดเมดาเวอร์ชั่นไทยากิเอ้ยพวกแก
อันนี้เอาไปใส่ต่อบูมากะลองได้ด้วยนะ
จริงเหรอเออใส่บูมากระลองได้ด้วย
คิดว่าน่าจะได้
เออใช่ได้ว่ะ
ใส่หัวน่าจะใกล้กัน
แต่ว่าบูมากระลองเขามีหูนะแต่เนี้ยพอหูมันจะโดนกิน
อันนี้เอาก็พับหูลงไปเลย
แต่ว่ายังมีหลายตัวที่น่ารักนะครับร้านตรงขาย 1,200 บาทก็มาจุ่มกัน แต่อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันเป็นราคาช่วงพีค
ครับ
ก็คือราคาบวก
ราคาไม่ปกติอ่ะเอาตรงๆ
ราคาตลาดมันก็จะมันก็จะสูง
ตรงๆกันอะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นที่ต้องการ
สำหรับคนรีบ
ใช่ครับผม
นะครับ สุ่มละ 1,200 ยกบล็อก อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกอ่ะเท่าไหร่
เอ๊ะ1,200
โหต้องรอถึงพรุ่งนี้เลยปะเนี่ย
<laughs> อย่าไปว่าน้องหันหลังไปดูนู่น
เฮ้ย
7,000ครับ
โอเค
เดี๋ยวตอนเรียนได้เลขเกรดอะไร คณิตศาสตร์อ่ะ
เราไม่พูดกันเรื่องนี้ได้ไหม
บันไดครับผม เขาอยู่ดีๆเขาก็เปลี่ยนกาชาให้กลายเป็นกล่องสุ่ม
เอาจริงอันนี้ถือว่าญี่ปุ่นปรับตัวตามนะ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ครั้งแรกเพราะว่าเขาเคยลองกับ2ลายแล้ว
Convert
ใช่ครับตัวอุลตร้าแมนกับตัว อะไรนะ
ด้านบอล
ดานบอลนะครับแล้วคราวนี้ฮะเขาก็เอากันดั้มนะครับผมงานที่เป็นตัว
ใช่ ชื่อลายเนี่ยมันคือชื่อนี้ครับผม
ครับผม
MS Mechanical Bus
ใช่ Mechanical Bus เป็นกาชาปอง
ใช่
แต่ว่ากาชาปองนะครับความโหดของกาชาปองก็คือมันจะต้องหมุนให้ได้ 3 ลูก
ถูก
เพราะว่า 3 ลูกเนี่ยมันจะเอาโครงมาต่อกัน
ไม่มีการันตีใดๆ
ใช่นะครับ
แต่อันเนี้ยโอเคถ้าเกิดคุณแบบสุ่มเนี่ย1,450ยก box ไปเนี่ยคุณได้แน่ๆ2ตัว2สี
ใช่
โครงนอกโครงในพร้อมไฟอีกนิดหน่อย
ซึ่งความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ อันนี้คือทางทีมงานเขาได้มา เขาได้ตัวโครงมาเลยเว้ย ตัวโครงอ่ะเป็นตัวโชว์ไฟ
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดสันนิษฐานผม
มันจะมี Luminous System อยู่นะครับกดแล้วมันจะมีไฟ
ใช่ใช่ซึ่งถ้าผมสันนิษฐานไม่ผิด น่าจะหลักการเดียวกันก็คือ ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณได้ตัว อันนี้ไม่ว่าอันนี้หรืออันนี้เป็น body
โครงนอก
จะไม่มีไฟแล้วคุณต้องเอาตัวเนี้ยไปใส่
ถูกต้อง จริงๆ complete อ่ะถ้าคุณจะได้อันใดอันหนึ่งอ่ะคุณต้องได้คู่นี้
ใช่
เท่านั้นมันถึงจะได้เป็นหนึ่งคู่ส่วนอันเนี้ยเป็น
ใช่ ถูกต้อง
part ใสที่ให้มาเผื่อไม่ได้มีอย่างเลย
หรือถ้าเกิด part ใสคุณจะเล่นก็คือต่ออย่างละครึ่ง
ถูก
มันก็จะโชว์เท่ไปอีกก็คือนอกจาก body แล้วโชว์ครึ่ง ที่จะให้เห็นโครงข้างในอีก
แต่เขาไม่ได้ผ่า half มาให้นะก็ต้องเลือกดูเป็น part ไป
โอเค ซึ่งตอนนี้มาเหลือ2กล่องก็ถือว่าอุดหนุนปิดไปเลย ปิด job กล่องนี้ไป
เรียกว่าเหมา ก่อนจะไปดูเซียออโตเปิดเกลือเปิดกล่องสุ่มนะครับผมขอฝากสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Advice ไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแน่นอนก็พูดกันทุกครั้งทุกคลิปว่าโค้ดส่วนลด Necross นะครับสามารถเป็นส่วนลดในการซื้อสินค้า IT ที่เว็บไซต์ www.advice.co.th ด้วยอันไหนที่เขามีโปรโมชั่นดีอยู่แล้วก็ซื้อไปตามโปรโมชั่นแต่อันไหนที่ไม่มีโปรโมชั่นให้กรอกโค้ดส่วนลดก่อนชำระเงินซึ่งจะเป็นตัวช่วยคุณประหยัด budget ในการประกอบคอมหรือซื้ออะไหล่คอมใหม่ๆที่จำเป็นต้องใช้งานนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
ลองดู
รู้ว่าเสี่ยงแต่เขายังมุ่งหน้าไปว่ะผู้ชายคนนี้
รู้ว่าเสียง
เป็นไงล่ะ
กล่องแรกครับป้าบป้าบ
ผู้ชายคนนี้เป็นชายที่มีแผ่นรองตัดแต่ไม่ใช้
ว้ายก็มันอยู่ตรงนี้อ่ะโอเค
ใกล้มึงเลยเมื่อกี้เนี่ย
โอ้โหแหมก็ยังจะอุตส่าห์หาถุงดำมาเอ้ย ฮะนี่เรื่องจริงไหม
ไม่มีการ์ด
ไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มี spoil ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ไม่มี spoil
โอ้โหมันมาเป็นอย่างนี้เลยว่ะ
โอ้โห โค้งใส
part ใสครับได้โครง part ใสอันนี้เป็นได้โครงใสมานะครับเป็นโครงใสธรรมดา นะครับผมถ้าได้เป็นไฟก็ดีได้เป็นตัวเต็มก็ดี
นี่ไงได้ไม่ได้ไฟก็เอาแลกกันนี้
<laughs> ไม่มีการ์ดไม่มีอะไรทั้งนั้นฮะเปิดมา
เป็นสายทันซ้ำนี่ตลก
ก็ตลกเลยอ้าว
เฮ้ย
หล่นมาแล้วเป็นทานซ้ำจริงด้วย แต่เป็น part ใสหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใส
ไม่ใส่ไม่ใส่
ไม่ใสครับไม่ใสเป็นร่างทานซ้ำปกติ
โอ้
นะฮะ
เฮ้ยใกล้ความจริงว่ะ
เท่ากับว่าเอาอันนี้แลกกับอันนี้เราก็จะได้ทานซ้ำใสมา
ใช่ ถูกต้อง
ให้ทานซ้ำมีไฟ
ใช่
นะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะครับ
250นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครที่ชอบนะครับอันนี้เป็นลายที่แนะนำนะเพราะว่าเอาจริงอ่ะตามได้นะมันออกมาหลายตัวแล้วเหมือนกัน
ครับ จริงครับผมนะฮะ
นะครับผม Exia นี่ก็มีเวอร์ชันกาชาปองเหมือนกันเป็นไงเนี่ยพอกูกรีดปุ๊บนี่สีชมพูมาเลย
เอาอีกแล้วว่ะ
ของดี
ทำไมมึงเป็นคนที่แม่นขนาดนี้วะ
พิงแฮน <laughs>
พิง
โปเกมอนมี product เด็ดมาแนะนำอีกแล้วคุณผู้ชม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โปเกมอนเซ็นเตอร์ค่ะ
โอ้โหเบียวดีว่ะชอบว่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีตัวเดี่ยวของโปเกมอนมาขายอยู่ 4 ตัวนะคะ จะมีกาเบียส มีคอยคิง เกลาดอส แล้วก็เซอร์ไนท์ค่ะ
หูอันนี้ลายเขาชื่ออะไรอ่ะอ๋อนี่ค่ายฟูลิซึม
ค่ายเดียวกับที่ทำกล่องสุ่มอีวุยค่ะ
ค่ายกล่องสุ่ม กล่องสุ่มอีวุยแต่ว่าอันเนี้ยเป็นตัวแยกไม่ว่าจะเป็นกาเบียสนะครับโคยคิงหรือว่าเกลาดอสหรือว่าซาไนท์อ่ะก็ตามคุณดูราคาก่อน พระเจ้าช่วย400 บาท400 บาทค่ะถูกยังไงให้ฟรีแล้วมาแบบทั้งตัวทั้งฐานพร้อมแบบกล่องใสอ่ะเอาจริงๆนะถ้าใครเป็นแฟนโปเกมอนนะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะใช่ไหมมันมีเก็กโคงะ
ใช่ค่ะ มันมีเกโคงะลูคาริโอ มิวทูประมาณนี้ค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนเขาอยากได้ครบๆนี่จะสั่งมาไหมเนี่ยที่โปเกมอนเซ็นเตอร์แห่งนี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องรอดูแผนในอนาคตค่ะ
โอ้นี่คุณจอย เฮ้ยอาทิตย์หน้าแต่งตัวเป็นคุณจอยมาหน่อยชุดพยาบาลอะไรอย่างงี้สิ
อย่างตัวนี้หนูก็ซื้อไปแล้วกาเบียส
ทำไมคุณถึงชอบกาเบียสอ่ะ
ในภาค XY มันเท่นะคะ
คุณอยากเป็นชิโรนะเหรอ
ช
จริงเหรอ
อบกาเบียสเป็นการส่วนตัวด้วยแต่
อุ้ย เอาจริงนะเห็นน้องหลิวอย่างนี้นะคู่นะมึงคู่มากอะไรไม่เชื่อใครมาแล้วแบบลองชวนคุยเซนเซย่าดูโหน้ำไหลไฟดับ
แต่ตอนนี้หนูเริ่มรู้สึกว่าอยากได้ตัวนี้ต่อละ
ที่ซื้อ
เฮ้ยตัวนี้อาร์ตซื้อนะอันนี้คุณผู้ชมในอาร์ตกระชิงนะฮะ400เองอะ
ใช่
คือมัน
ลูกรักอันนี้ลูกรัก
เขาคุ้มเกินราคาไปมากตอนแรกก็เห็นกล่องเห็นอะไรใหญ่ขนาดนี้นึกว่าแบบมีต้องมี700-800ต้องมีอ่ะ
ตัวนี้ถ้าตอนที่หนูเล่นเกมนี้หนูต้องจับให้ได้ทุกครั้งเลย
บ้าบอ ทำไมอ่ะ
มันเอาจริงๆหนูชอบดีไซน์
โปเกมอนที่เราเล่นล่าสุดภาคไหน
เอาจริงๆคือภาค Emerald ค่ะ
โคตรเก่าเลย
เล่นตั้งแต่ประถมค่ะ
อ๋อ
อันนี้ค่ะอิโนโซนะคะ เป็นตัวใหม่ของ Pop Mart ค่ะ
ขอแบบพูดใหม่ได้ไหมเอาแบบจริตแบบ pretty อ่ะได้ไหม
อ่ะ เริ่มยังพี่
เอาเริ่มเลย action
อ่ะ อันนี้นะคะเป็นอิโนโซค่ะ เป็นตัวใหม่ของ Pop Mart นะคะ น้องชื่ออิโนโซค่ะ
อีโนโซอ่ะเฮ้ยดีไซน์เขาอ่ะเอาจริงนะหน้าตาเนี่ยมีความฮิโรโนะฟิวชั่นกับ dimoo นะดูแบบหม่นหมองแต่ก็ละมุนละมุนกว่าดูด้านข้างสิมี product อะไรบ้างอ่ะนี่กูใส่ตาสั้นหรืออะไรนะกูอ่านไม่ออก Silent Love Silent Love Silent Love แล้วก็นี่โครซอง Wind Whisper เสียงกระซิบของลม
ตัวนี้จะมีกระดิ่งอยู่ตรงหน้าท้องด้วยค่ะ
อันนี้ Bird Golden Mask หน้ากากทอง นี่อะไรเนี่ย Blue Butterfly ปีกลางพอละ เพลงเยอะไปละ EP เนี้ย อันนี้ Lone Wanderer นะครับ Red Apple The End of the World Lost แล้วก็ The Missing Piece แบบชิ้นส่วนที่ขาดหาย Sunset Hug ก็โดนรังสีแกมมาเข้าไปนะครับแล้วก็ตัว Secret นี้ A Little Corner of Inoso มุมเล็กๆของ Inoso ซึ่งรูป Secret ก็คือ Secret เขาแบบสวยซ้ำนี่เนาะ
เฮ้ย secret สวยว่ะ
สวยมากดูแบบดูเหงา ดูละมุนดูเปล่าเปลี่ยวดูแบบโอ้พระเจ้าช่วยซื้อเถอะ450 บาทยกบล็อกเท่าไหร่ครับน้องหลิว
ยกบล็อก 5,400 ค่ะ
ติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ท่องมาอย่างดีเขาจะไม่พลาดอีกแล้วเป็นครั้งที่2เฮ้ยแต่อันเนี้ยน่ารักจริงๆขายดีไหม
ขายดีค่ะ คนอ่อง คนชอบเยอะด้วย
มีอันไหนขายไม่ดีบ้างไหนพาพี่ไปดูหน่อย
ฮะไม่มีครับ
มีไหม ไม่มีเลย
เออไม่มีครับ
น้องเขาไปเรื่อยๆเลยชอบมากเลย Baby Molly อันเนี้ยบอกเลยว่าขายดีของจริงของแท้เขาจะมี character นะครับก็จะเป็นมอลลี่ในอิริยาบถต่างๆซึ่งเขาใฝ่ฝันว่าโตขึ้นเนี่ยเขาอยากจะเป็นอะไรแต่ว่ามันจะมี2ตัวนะที่เด็ดๆก็คือ XXL Crown ก็คือเป็นตัวมงกุฎนะครับที่มันมีตัวใหญ่อยู่ตอนนี้แล้วคนก็หากันเพราะว่าน้องลิซ่าก็เก็บลายนี้ด้วยเหมือนกันรวมถึง Baby Astronaut นะครับก็คือมาจาก Space Molly แหละซึ่งชุดเนี้ยสีเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นตัว Secret ของซีรีส์1ที่ตาเขาเป็นลูกโลกด้วยแล้วก็จะมีอื่นๆอีกนะฮะอีกมากมายเลยทีเดียวแล้วนี่ก็คือตัวโชว์ที่คนเขาทวินหากันแล้วเดี๋ยวผมจะขโมยตัวนี้แล้วก็เปิดตัวอื่นให้ไปแทนแต่เคล็ดลับนะบอกไว้ก่อนตัวเนี้ยหนักถ้าใครอยากได้นะหนักแต่ว่ามาเนี่ยทางร้านเขาก็ขอความร่วมมือนะไม่ใช่มาแล้วเขย่าก็ลุกกระลักกระลุกกระลักนะเอาประมาณนี้อันนี้สุ่มละ450 บาทนะครับผมยกบล็อก 5,400 อันนี้ก็ถ้าเกิดใครที่ยังตามหาอยู่นะครับ inbox มาที่เพจ Atongshopp ได้ผมใส่ลิงก์แท้ๆที่ไม่ใช่มิจฉาชีพให้แล้วใน description นะครับผมว่าตอนนี้มิจฉาชีพเยอะจริงๆนะฮะลองหาร้านที่มีหน้าร้านอ่ะที่มีตัวตนเชื่อถือได้อะไรเงี้ยแล้วซื้อเอาดีกว่านะครับถ้าต้องการจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสุ่มมีแยกไหมหรือว่ายกบล็อกเท่านั้นได้เหมือนกัน
ได้ค่ะสั่งปอนอได้เลย
จุ่ม2จุ่มอะไรงี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ 450
ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมิสเตอร์ป้านะคะจะเป็นกล่องสุ่มน้องแพนด้าค่ะ
มิสเตอร์ป้าเหรอ
สวมชุดสัตว์ต่างๆนะคะ
นี่ มิสเตอร์ปาก็จะเป็นลายใหม่นะครับหน้าเขาจะเหมือนมันไม่ใช่ไวนิลอ่ะมันไม่ใช่ไวนิลอ่ะแต่มันเป็นเหมือน
PVC
หนังแปลกๆไม่รู้เรียกว่าอะไรวะ
อ๋อ
PVC เหรอเออมั้งแต่มันนิ่มมากเลยนะ
ไม่รู้ว่ะ
มันนิ่มมากมันไม่เหมือนบู้
จะผสมกันนะคะ เหมือนพวกโพลิเมอร์
แต่ว่าอันจริงๆเนี่ยมาดู character กันดีกว่านะครับข้างกล่องเนี่ยก็จะมีมีจระเข้เนี่ยก็จะมีกระเป๋าคือแต่ละตัวเนี่ยจะมีกิมมิคแตกต่างกันอย่างตัวนี้น้องวัวเนี่ยก็จะเป็นนี่ตัวนี้ ก็จะเป็นบริจาคเลือด ไม่รู้ทำไม แล้วก็อันนี้อะไรวะช้างเหรอ
น้องช้างค่ะช้างสีชมพู
ทำไมช้างงวงมันฟีบอย่างนี้อ่ะ
เป็นภาพเขาแต่หนูก็ยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะ
เป็นไอ้นี่เปล่าแบบผีกองกอย
ไม่รู้เหมือนกันส่วนนี้ก็อะไรอ่ะแพนด้า
เต่าค่ะ
เต่า
อ๋อเต่าเหรอหูเต่ามีซิกแพคด้วย
ซินิกามิ
แล้วนี่น้องไก่
ไก่
น้องไก่น้องไก่แล้วนี่ม้านี่บอกเลยทีเด็ด
น้องม้าค่ะ นี่ค่ะตัวโชว์ของร้านนะคะ
เป็นตัวเดียวในซีรีส์นี้
ทำไมวะทำไมถึงม้าถึงต้องร้องปิดปิดอย่างนี้ได้วะ
ปิ๊บปิ๊บ
เคยดูรายการหนูทำได้ปะ
อ๋อ
หนูทำได้
ไม่เคย
แต่เราไม่เคยดูแต่คราวที่แล้วไดโจบูไดนี่บีบถูกจังหวะนะเอื้อแต่
อ่า
อันนี้สุ่มละ400ก็เป็นตุ๊กตาห้อยกระเป๋าราคาถูกนะครับสำหรับใครที่แบบว่าสู้บูไม่ไหวสู้เป็ดก็ไม่ไหว
สู้ป้าละกัน
มาสู้ป้ากันละกันนะครับ400 บาทนะครับผม
ยกบัคยกบัค
ยกบัค
<laughs> ยกบล็อก 2,390 ค่ะ
ไวพจน์เพชรพืชเท่าไหร่นะอีกที
2,390ค่ะ
ยกอะไร
ยกบล็อก
ยกอะไรนะ
ยกบล็อกค่ะต่อไปมากับซีรีส์ใหม่ของมิมี่นะคะ
ชื่อน้องมิมี่เหรอ
ใช่ค่ะน้องชื่อมิมี่ค่ะ
ซีรีส์นี้มีชื่อว่า Mid Mountain and Sea God Series ชื่อแบบอีกนิดนึงก็จะเท่ากับกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์แล้วยาวมากไม่รู้ตั้งมาแข่งกับกรุงเทพหรือยังไง
อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของน้องนะคะ
อันเนี้ยคือเป็นธีมเกี่ยวกับพวกเทพและเซียนของจีนธีมภูเขาและทะเลแต่ว่าซีรีส์เนี้ยการออกแบบของเขาเนี่ยเขาจะมีลูกเล่นเยอะมากนะครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะและแน่นอนว่าเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะครับอันนี้สุ่มละ450ยกบล็อก 4,500 มีทั้งหมด10 character แล้วถ้าเกิดคุณอยากเห็น secret แล้วก็นี่คือ secret นั้น
โอ้ secret สวย
สวยมาก
สวยค่ะ
ตัวธรรมดาก็สวยนะบางตัวเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเนี่ยอย่างตัวเนี้ย เขามีความพลิ้วมีความแบบนู่นนั่นนี่อ่ะ
เหมือนเซียนนกกระเรียน
รวมๆคือสวยมากสวยมาก
อันนี้หิมะก็สวยค่ะ
เออนี่ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้
ตัวนี้เหรอ
เออชอบตัวนี้ใช่
เขาดูสื่อสารกับนกฟีนิกซ์ป่ะ
หน้ากล่อง น้องหน้ากล่องแบบนี้
เออเออตัวหน้ากล่องสวย
ไก่ฟ้าไก่ฟ้าก็ลองมาดูได้แต่จริงๆแล้วก็ยังมีสินค้าอีกมากมายนะครับที่ร้านตรงนะยังไงถ้าเกิดใครมาก็มาเยี่ยมเยียนน้องๆกันได้โดยเฉพาะน้องหลิวน้องน้ำผึ้งน้องนัทอะไรพวกนี้นะครับเขาก็รอทุกคนอยู่ที่ชั้น6เมกาพลาซ่าจ้า แค่นี้เหรอพยักหน้าแค่นี้
แค่นี้แหละ
ได้จ้ะ
เหนื่อยว่ะ
ถ่ายต่อแล้วพี่